สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนลำดับเลขคณิตกันนะครับ ลำดับเลขคณิต ความหมายของลำดับเลขคณิตก็คือลำดับที่มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยจำนวนที่เท่ากันไปเรื่อยๆจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้นเรียกว่าผลต่างร่วม นะครับ สัญลักษณ์แทนคือตัว d ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีลำดับ 2 4 6 8 ไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าลำดับนี้จะมีการเพิ่มขึ้นทีละ 2 ก็คือบวก 2 นั่นเอง บวก 2 ดังนั้นลำดับนี้จึงเป็นลำดับเลขคณิต เพราะมีการเพิ่มขึ้นด้วยจำนวนที่เท่าๆกัน ซึ่งจะมีค่า d เท่ากับ 2 นั่นเอง โอเคครับ หรือถ้ามีลำดับ 10 7 4 1 ไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าลำดับนี้จะมีการลดลงทีละ 3 หรือลบ 3 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นลำดับเลขคณิตเช่นกัน เพราะมีการลดลงด้วยจำนวนที่เท่ากันก็คือลบ 3 นะครับ ดังนั้น d ของข้อนี้ก็คือลบ 3 โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นลำดับเลขคณิตสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยจำนวนที่เท่ากันไปเรื่อยๆ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเราจะเรียกว่าผลต่างร่วม สัญลักษณ์แทนคือตัว d นะครับ เหมือนตัวอย่างที่ครูแสดงให้ดู 2 อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปพิจารณา ลำดับทั้ง 8 ข้อนี้ดูว่าข้อใดเป็นลำดับเลขคณิตบ้าง นะครับ มาดูข้อที่ 1 อันนี้บวก 2 อันนี้ก็บวก 2 อันนี้ก็บวก 2 นะครับ สังเกตว่าเพิ่มขึ้นเท่ากันตัวนี้เป็นนะครับ ซึ่งมี d เท่ากับ 2 โอเคไหมครับ ข้อที่ 2 อันนี้บวก 2 อันนี้บวก 6 อันนี้บวก 16 นะครับ สังเกตว่าเพิ่มขึ้นไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้จึงไม่เป็น เมื่อไม่เป็นก็ไม่มีดีนะครับ ไม่มีดี โอเคครับ หรือเราไม่ต้องเขียนเลยก็ได้นะครับ เมื่อไม่เป็นก็ไม่ต้องพูดถึงค่าดีไปเลย นะครับ ข้อที่ 3 อันนี้เพิ่มเท่าไหร่ครับ เพิ่ม 3 อันนี้เพิ่มเท่าไหร่ครับ เพิ่ม 5 ความจริงถ้าเราพิจารณาแค่ 2 ตัวแล้วมันไม่เท่ากัน เราก็ตอบได้เลยว่าไม่เป็น นะครับ ข้อที่ 4 อันนี้เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่ม 3 เพิ่ม 3 เพิ่ม 3 โอเค เพิ่มเท่ากันเป็น นะครับ มี d เท่ากับ 3 12ลบ8เอ้ย12ลบ4เท่ากับ8 8ลบ3เท่ากับ5 5ลบ2เท่ากับ3สังเกตลดลงไม่เท่ากันเพราะนั้นไม่เป็นนะครับ ส่วนตัวนี้24ลบ4เป็น20 20ลบ4เป็น16 16ลบ4เป็น12แสดงว่าเป็นนะครับซึ่งมี d เท่ากับลบ4นะครับ พอมาดูตัวนี้ พอเป็นแบบนี้เราจะเริ่มพิจารณายากถูกต้องไหมครับเราไม่สามารถรู้ได้ทันทีว่ามันบวกขึ้นหรือลดลงด้วยอะไรแต่บางคนก็สามารถรู้ได้ทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ครูมีวิธีการตรวจสอบนะครับ ก็คือเราเอาพจน์หลัง ลบพจน์หน้านะครับที่อยู่ติดกันนะครับเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าที่อยู่ติดกันแล้วหาค่าออกมา ก็คือพจน์หลังคือตัวนี้ ลบด้วย ตัวนี้ นะครับแล้วก็ พจน์หลังก็คือ9ลบด้วยตัวนี้ นะครับแล้วก็พจน์หลังคือลบ12ลบด้วยตัวนี้ นะครับถ้าค่ามันออกมาเท่ากันแสดงว่าเป็นนะครับเรามาลองลบดู ตัวแรกนะครับ ลบ6ลบลบ3ก่อน เอาคู่แรกนะครับ คู่แรกคือคู่นี้ลบ6ลบลบ3ลบ6ลบลบ3อันนี้มีค่าเท่ากับลบ3นะครับ ตัวต่อมา ลบ9ลบลบ6ก็มีค่าเท่ากับลบ3เช่นกันส่วนเรื่องการลบการอะไรเนี่ยครูบอกแล้วให้นักเรียนไปหาวิธีการให้จำให้ได้ นะครับไม่งั้นจะทำให้เราผิดต่อไปเรื่อยๆ ตัวคู่ต่อมาลบ12ลบลบ9ก็เท่ากับลบ3เช่นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราลบดูแล้วปรากฏว่าทั้ง3คู่คู่นี้ คู่นี้ แล้วก็คู่นี้ ลบแล้วเท่ากันแสดงว่าข้อนี้เป็น นะครับเป็นลำดับเลขคณิต ซึ่งมี d เมื่อกี้เราลบแล้วคือลบ3 d เท่ากับลบ3เอง ต่อไปข้อที่8เราก็เอาลบ10ตั้งลบด้วยลบ15ซึ่งมีค่าเท่ากับ5นะครับ ลบ5ตั้ง ลบด้วยลบ10ก็มีค่าเท่ากับ5เช่นกัน และสุดท้ายเอา0ตั้งลบด้วยลบ5ก็มีค่าเท่ากับ5จะสังเกตว่าผลลบทั้ง3อันมีค่าเท่ากัน นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ5ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็น ลำดับเลขคณิต นะครับเป็นนะครับ แล้วก็มี d เท่ากับ 5 นั่นเอง นะครับ โอเคดังนั้นวิธีการตรวจสอบนะครับตรวจสอบบางคนอาจจะคิดได้เลยข้อ 7 ข้อ 8 เนี่ยบางคนอาจคิดได้เลยว่าลบ3มันคือ ลบ3กลายเป็นลบ6ลบ6ก็ลบ3กลายเป็นลบ9ลบ9ลบ3ก็กลายเป็นลบ12ข้อนี้ก็เหมือนกันลบ15ก็บวก5ลบ10ก็บวก5ลบ5ก็บวก5นะครับถ้าใครคิดได้แบบนี้เลยก็ไม่จำเป็นต้องไปตั้งลบก็ได้ ถ้าใครคิดไม่ได้ก็เอาพจน์หลังลบพจน์หน้าพจน์หลังลบพจน์หน้าพจน์หลังลบพจน์หน้าทุกคู่นะครับ ถ้ามันเท่ากันแสดงว่ามันเป็น โอเคไหมครับ โอเค ฉะนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ทั้ง9ข้อนี้ลงสมุด นะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งครู โอเคไหมครับโดยให้ตอบว่าเป็น หรือไม่เป็นนะครับแล้วบอกถ้าเป็น ให้บอกค่า d มาด้วยว่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่ถ้าไม่เป็น ก็ไม่ต้องเขียน d โอเคไหมครับ ข้อไหนเป็นให้บอก d ข้อไหนไม่เป็นไม่ต้องบอก d โอเคครับ